ครับอัสสลามุอะลัยกุมวันนี้ก็มาพบกับเราโชว์รูมรถบ้านหน่วยยุทธก้าก็ ป้ามาพบกับ รถที่ผมจะออกจำหน่ายก็คือรถ จะมีนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งตัว Raptor Fortuner Legender วันนี้ ในแถวกลางนานี้จะเป็นรถพวกเจ็ดที่นั่งนะครับ แล้วก็เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่นะครับเรามาดูก่อนโดยรวม แต่ว่าคนไหนที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวหรือว่า รถที่จะจ่ายซอยนะครับก็ลองมาดูกันได้ ก็จะมีพวกXpander นี่เป็นรถตัวไม้เพิ่งเข้ามานะครับตัวนี้ <coughs> จะเป็นขนาดกลางเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวเล็ก แล้วก็มี BM 1116 แล้วก็เบนซ์ สาวๆที่กำลังมองหาก็จะมีนะครับตัวนี้แล้วก็เป็น Civic เรามาดูด้านหลัง เป็นเบนซ์ C220 ตัวดีนะครับตัวนี้ปี 18 เป็นดีเซลนะครับรถ วิ่งหน่อย 20,000 โลตัวนี้ แล้วก็เราไปดูกลางหลังจะเป็นรถขนาดกลางกันมาก็คือเป็น Civic แล้วก็ HRV นะครับHRV จะเป็นตัว RS Turbo ตัวนี้ตอนปี 2019 ตอนนี้ครับเป็นสีเทา แล้วก็จะมาตัวที่2ก็จะเป็นตัว HRV ปี 2016 ตัวนี้จะเป็นหลังคาสลูปนะครับตัวเป็นตัวท็อปสุด แล้วมาตัดต่อไปก็จะเป็นตัว Mazda CXR นะครับ Mazda CXR แล้วก็ไปก็เป็น Fortuner TRD แล้วก็เป็น Fortuner ปี 2020 จะเป็นเครื่อง2อันนี้จะเป็นเครื่อง2008 28 TRD Sigma 4 จะเป็นกับสี แล้วก็ตัดมาก็จะเป็นตัว Fortuner 2.4V นะครับ อันนี้ปี 2020 รุ่น17 แล้วก็จะเป็นตัวรุ่น 50 ปีสีออกม่วงเทาก็เรียก รุ่น 50 ปีนาแชมป์ก็ตัวนี้ปี 2012 เครื่อง 3,000 กับ 2 ตัดมาก็เป็นตัว Fortuner ปี 2021 นะครับตัวนี้ ปี 2021 วิ่ง 7,000 โลนะครับตัวนี้แล้วก็มาแถวตี 3อันนี้จะเป็นแนวเจ็ดที่นั่งมาเลยนะครับผมพามาดู จะเป็นตระกูลมิตซูก็จะเป็นปาเจโร่ปี 2018 เครื่อง 2.4 กับ 2 สปอร์ต นะครับในสปอร์ตอันนี้จะเป็นปาเจโร่ปี 2012 นี่ปี 2012 สีดำนะครับออโต้ four wheel ถัดมาก็จะเป็น Fortuner นาแชมป์เครื่อง 3,000 นะครับเครื่อง 3,000 นี่จะเป็นตัวสีขาวหมกเครื่อง 3,000 กับ 2 3,000 กับ 2มานี้นะครับแคปดีว่าราคา Vios ปี 2012 นะครับตัวนี้ เขาจะเป็นเจ็ดที่นั่งกับสีตัวนี้จะเป็น LTZ เป็นตัวท็อปสุดมาต่อไปก็เป็นตัว MG MG ปี 2018 ตอนนี้รถไม่ใจน้อยครับลักพันเลย แล้วก็จะเป็น HRV HRV จะเป็นปี 2017 นะครับ สีขาว อันนี้จะเป็น Minor Change นี่ Minor Change นะครับ ปี 2018 จะเป็น Minor Change แล้วตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวสุดท้ายก็เป็นตัว Civic สีแดงนะครับ ปี 2017 ตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นโซนข้างบน แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถกลางล่างอีกครับ จะเป็นรถเหล็กขนาดประมาณปี 2012 ราคาประมาณ4แสนลงมาเดี๋ยวผมบาย4แสนลงมานะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นโรงกลางหลังอะไรก็เป็นกระบะ อันนี้จะอยู่โดยรอบกลางนอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นรอบขนาดกลางอะไรก็ขนาดเยอะ7ที่นั่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูกลางหลังกันต่อนะครับ